นะนาเฟสซื้อได้ที่ Event Pop นะครับทุกคนใช่ครับ ไปตามนาเฟสจริงครับ ชอบเพลงไทยเพลงไหนชอบหลายเพลงนะครับเพลงไทย อยากเห็นถ่ายคลิปใส่เลนส์อ้วนๆเลนส์อ้วนๆนี่มันคือฟิตอายอะครับ รู้สึกยังไงกับผมทรงใหม่ รู้สึกปกติมากเลยครับเพราะว่ามันปกติอะมันเหมือนแบบ ต่างกับเดิมจากเดิมนิดนึงไงนิดเดียว ไม่มีเพลงที่ชอบเลยเหรอ เราชอบเพลงหมดยังครับยังครับ ยังไม่มีนะครับ What The Duck Trainee ยังไม่มีเพลงนะครับแต่เดี๋ยวมีเราแจ้งให้ทราบแน่นอนครับ มีหน่อยไปวันนี้เลยมีเพลงที่ร้องกัน3 คนนะ หมายถึงแบบร้องเล่นอะ ลงใน story ไปอะเห็นปะ เล่นกีตาร์ให้ฟังเล่นกีตาร์ให้ฟังอ่ะ แถมนิดนึงนะครับ ถ้ามีใครสักคน มองมา เขาคงนึกว่าเรา เป็นคนรักกัน ด้วยวิธีที่เธอ ทำ ที่ให้ความสำคัญ จนฉันบางทีก็ยังเผลอทุกทีที่เธอ มา ก่อน เพลอว่าเธอสุขใจ ที่เราได้เจอ เคลิ้มไปตามที่เธอ ทำและเกือบหลงรักเธอดีที่รู้ทัน ว่าเธอไม่ได้คิดอะไร อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอ ใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง mini heart ครับทุกคน ขอบคุณครับทุกคน เพลงละ แต่แค่แบบยังไม่ได้ปล่อยให้ทุกคนหมายถึงแบบอ่ะใจเย็นนะ อันนี้หมายถึงเพลงที่อัดเล่น cover มีอยู่3เพลงครับ ซึ่ง ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่า มันอยู่ที่จีวัตอะครับ เพลงมันอยู่ที่จีวัตเพราะว่าอัดกับคอมจีวัต ใช่ใช่วันไหนจีวัตเป็นแอดมินก็ วันไหนจีวัตเป็นแอดมินก็ไปสกิด ไม่เห็นนานชอบผมทรงนี้มากเลย จริงหรือเปล่า อยากเจอแล้วเมื่อไหร่จะเดย์ก็รอก่อนนะครับใจเย็นๆครับทุกคน ไม่ได้หายไปไหนแน่นอน จริงโกหก สายตาหลอกกันไม่ได้นะ ไปดูวิดีโอที่เราลงด้วยนะครับใน What The Duck Trainee จริงๆอยากให้ทุกคนไปตาม What The Duck Trainee เพราะว่า <coughs> ในอีกสักช่วงหนึ่งเนี่ย เราก็จะลงคอนเทนต์จากในนั้นซะเป็นส่วนใหญ่ แอคส่วนตัวมันก็อาจจะน้อยลงไปอีก เข้าใจปะเลยอยากให้ไปตามกันเพราะว่า จริงทุกอันอะ เต้นสุดแรงตลอด ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ เข้าใจไหมครับเราตอนเนี้ยมันงานอะไรมันก็จะลงแบบ เป็นโพสต์เดียวว่าเราจะไปงานนี้อาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้แบบมันจะ เข้าใจไหม มันแบบ เราก็ไม่รู้เหมือนกันไง นั่นแหละก็เลย มันอาจจะแจ้งช้าหรืออะไรอย่างนี้นิดหน่อยแต่ก็ ใช่ อยากให้เข้าใจกันเพราะว่า เหมือนแบบ แบบเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันแบบที่มาถึงตัวเนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้แบบ ตามไว้เพราะว่าถ้าตามไว้ถ้ามันแจ้งเตือนอะไรแบบว่าเราลงอะไรแล้วแบบเราจะไปอีก2 วันเนี่ยแล้วถ้าแบบไม่เห็นโพสต์นี้เราก็จะทำให้แบบไม่ได้เจอกันอย่างเงี้ย เพราะบางครั้งคือเนี่ยก็เพิ่งรู้แบบใน 2-3 วันก่อนอะ ไหนอ่านแชทซิขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ช่วงนี้บางงานอาจจะกระชั้นชิดไปหน่อยแต่ Now Fest สามารถกดบัตรจริงครับ กดบัตรได้แล้วนะครับ Now Fest เจอกัน stage 3เป็นคนพี่เป็นคนใจเย็นมากแกเอ็นดูพี่ไหม ครับ หรอครับป้ายาทุกคนมาแล้วจริงหรอขอบคุณนะครับขอบคุณที่ป้ายาให้คนอื่นก็อยากที่จะ ชวนให้คนอื่นมารู้จักพวกเรามากขึ้นด้วยก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ นาเฟสจะชวนเพื่อนไป10 คนเอาอีกไหมขอสัก100 คนแล้วกันครับ ไป stage 3เพราะอยากเจอเลย อยากเจอ Junior เลย จริงเหรอ ทักด้วยนะ <coughs> รอได้ ไหนมีใครไปนาวเฟสบ้างครับ ตอนเนี้ย กดหนึ่งอยากพูดคำนี้มานานละไหนกดหนึ่งมาใครที่ไปนาวเฟส ไม่มีจริง คือไม่ได้ปั่นนะเอาจริงๆแต่ไม่มีอะไรเอ้ย ไอ้นี่อ่ะเข้ามาดิ ถ้าเจอนี่วันที่11ให้ทำตาวิ่งวิ่ง ถ้าอยากเจอ ถ้าจริงปะ เพลงอะไรเดี๋ยว แต่จริงๆเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะครับ ไม่ค่อยบ่อยครับช่วงนี้ก็ ต้อง ทำนู่นทำนี่เยอะมากเลย หมายถึงแบบ ต้องทำนู่นทำนี่เยอะครับ เลยแบบ แต่พวกเราทั้งสามคนก็ จะได้เจอกันวันที่พวกเราเป็นแอดมินอะ จะมาแน่ๆไม่หนีไปไหน <coughs> วันไหนที่แบบลง story เยอะๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น ผมเองละเป็นเนี่ยเอง ยินเสียงเพลงของเรา ที่บรรเลงขึ้นมา มันได้กลับไปสู่เวลาที่เคยมีกันและกัน เป็นเพลงที่เคยได้ฟังตั้งนานแต่ลืมมันไป และจะหากได้ยินเมื่อไรก็กลับร้องไห้ออกมา ยังคงรับรู้ถึงความรู้สึก ยังคงคิดถ สิ่งเมื่อวันที่ผ่าน ภาพความทรงจำทุกครั้งที่คืนกลับมาอยู่ข้างในใจ ทำให้เรารู้เมื่อเราได้จาก ทางที่เราเดินแม้มันจะห่างภาพความรักที่มีให้กันยังเก็บเอาไว้ ยังอยู่ตรงนี้ ยังมีเพลงของสองเราที่ทำให้รู้สึกดี จากนี้ไปไม่รู้นั้นไม่มีวัน กลับมา หา เดี๋ยวไปบอกจีให้รีบลงนะครับ ได้โปรดเธอขอร้อง ถ้าใจเธอมันฟ้อง ว่ามีใครคนนั้นที่ใจเธอต้องการ แค่บอกให้ได้รู้ อย่าทำให้แอบหวังไปอยู่ฝ่ายเดียว เมื่อในทุกค่ำคืนฉันยังอยู่ตรงที่เก่ายังแอบหวังให้เราเป็นมากกว่านี้ แต่ว่าฉันยิ่งเข้าไป กลับมายิ่งห่างไกลทุกทีจากเธอ บอกหน่อยว่าฉันต้องพยายามอีกนานแค่ไหน ที่เธอทำลายกำแพงหัวใจ ของเธอให้เธอลายลงบอกให้รู้ อย่าปล่อยให้ฉันคิดว่าวนแอบไปไฟอยู่ข้างบน ใหาทางที่มอง ไม่เจอ ไปละ
ยังคงใช้ชีวิตคนเดียว ยังคงฟังเพลงเดิมคนเดียว ยังคงเดินต่อไปคนเดียวยังไม่มีปลายทาง ยังคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆ ยังคงไปที่เดิมของเรา ยังคงมีแต่ความเงียบเหงา ยังรู้สึกอ้างว้างอยากที่จะรู้ เธอเป็นอย่างไร จะสุขหรือทุกข์ร้ายดีแค่ไหน
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ พี่สาวน้องสาวทั้งหลาย <coughs>
ไม่มีไรต้องกลัว รับรองว่าได้ชัวร์ It is my baby ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าฉันโชคดี Yeah You look super sexy เธอเหมือนดาราในทีวีโชว์แต่ชีวิตนี้มันก็ movie เธอทำให้มัน exciting yeah ไม่เห็นต้องแคร์ใคร You know you're too fine มีคนที่สวยกว่าเธอแต่แม่งไม่มีหัวใจ yeah Look at those eyes, look at those smile ไม่รู้ว่าเธอมาจากไหน How can I do, how can I do
เจอกันรอบหน้าขอคุยด้วยหน่อยนะ
Oh baby, you make me falling, you keep me I'm falling, falling, I'm falling.
ได้ดิ
Girl, you super sexy ใครก็ชอบคน sexy พาไปแนะนำพามามาบอกว่า that's my lady ไม่มีไรต้องกลัว รับรองว่าได้ชัวร์
จริง
It is my baby จะไปบอกให้ใครเขาก็ยินดี Girl, you super sexy ใครก็ชอบคน sexy พาไปแนะนำพามามาบอกว่า
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับทุกคน ต้องไปแล้วจริงๆครับ
that's my lady ไม่มีไรต้องกลัว รับรองว่าได้ชัวร์ It is my baby
This is my baby ไม่ต้องบอกก็รู้ให้
รู้ว่าฉันโชคดี
Bless your nose, bless your eyes, bless your ears, bless your lips. 축복해 너의 모든 걸 네 그분께 사랑받는 네가 나와 한 몸이라는 것은 믿겨지지 않을 만큼 아름다워 yeah. 기뻐 감사해 심히 보기 좋은 그대여 그대는 나의 뼈 그대는 나의 살 세상 그 어떤 말에도 속지 않아 영원히 변치 않은 약속으로 만들어진 우리 사랑 그댄 내 주의 자랑 나빴었어도 온전히 사랑하자 부끄럼 없
ใครก็ชอบคน sexy พาไปแนะนำพามามาบอกว่า that's my lady ไม่มีไรต้องกลัว
เจอกันนะครับทุกคน
ว่าได้ชัวร์ It is my จะไปบอกให้ใครเขาก็ยินดี Girl, you super sexy ใครก็ชอบคน sexy พาไปไหนแล้วป้าป้ามามาบอกว่า that's my lady ไม่มีอะไรต้องกลัว
จ้า ตอบหน่อยผมทรงไรอ๋อ ทรงตามใจช่างครับ ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่กดติดตาม What The Duck Trainee นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ มีงานอีกทีวันไหน นาเฟส 11 ตุลาครับ เจอกันขอตัวลงก่อนนะครับ เอา reference ไปบอกช่างเลยครับสำหรับคนที่อยากตัดประมาณเนี้ย มันต้องไปดัดผมครับ ไปจริงแล้วครับ